เพื่อนของคุณเซบาสเตียนอีกคนหนึ่งก็มี ดีเจ Agency
อืม
Perfect
ค่ะอ๋
เลย <laughs> ก็หลายๆคน
อ
support มา เขาบอกว่าให้
ค่ะ
you พร้อมหรือยังเนี่ยไปไปเล่นไหมในผับอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะคือเล่นที่ผับที่ ที่ยุโรปอืม
ครั้งแรกใช่ก่อนที่จะกลับเมืองไทยเขาบอกว่าเขาก็
อืม
offer ชื่อนาคาเดียเนี้ยเล่นที่ผับแบบว่า สองพันห้าร้อย กว่าคนนะคะ
โอ้โฮ
แล้ว
ครั้งแรกนี่เจอคน สองพันห้าร้อย คนเลย
ตอนแรกเราตื่นเต้นเฮ้ยยังไม่ตอนที่ยังไม่ได้เล่นนะ
ค่ะ
คือโปสเตอร์นาคาเดียติดรอบเมือง ครั้งแรกเราโอ้ว้าว
โอ้โฮ
<laughs> อะไรเงี้ย ตื่นเต้น พอเข้าไปข้างในแบบเฮ้ยเริ่มแบบว่าเก็บอาการอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาจะจับเข็มเงี้ยมันมันบังคับไม่ได้
อ๋อ อ๋อ <chuckles> มือสั่น
<laughs> มันไปเลยอย่างงี้
เออ
แต่สักพักนึงประมาณแบบสักครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็โอเคพอได้แบบก็
ค่ะ ก็เริ่มดี
work อะค่ะ
อืมแล้วการเป็นดีเจอะค่ะ คิดว่าทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จได้แบบเนี้ยอะคะ
ก็ อืม ก็มีเริ่มแรกเราก็แบบ work hard ของเราก่อนเล่นให้ดีโชว์ผลงานของเรา
ค่ะ อืม
คือไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องเด่นต้องดังนะ คือทำอย่างที่เรารัก
อืม
แล้วก็
ทำของเราให้ดีที่สุดก่อน
อืมก็ก็ fighting อ่ะ เล่นเรื่อยๆ คนอื่นเขาก็จะมาเห็นความสำคัญของเราเอง
ค่ะ อะค่ะ
แล้วก็จะทำก็จะนำพาเราไปเล่นอีกผับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอเหมือนพอได้เห็นผลงานเราปุ๊บ อะ ชื่นชอบ เดี๋ยวก็ มันก็จะมีเข้ามาเรื่อย ๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความประทับใจดีกว่า ความประทับใจสูงสุดของการเป็นดีเจค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรบ้างคะ?
ประทับใจที่สุดก็คือแบบว่า คือเขาคนอื่นเขาเห็นความสำคัญตรงผลงานของเราที่แบบเฮ้ยเราเราทำเต็มที่แล้วนะเล่นเต็มที่แล้ว
อืม
แล้วแล้วเขาเห็นเห็นว่าเฮ้ยคนไทยคนนี้นะทำได้ดี
ค่ะ
คือเขาเห็นความสำคัญอะเนี่ยภูมิใจแล้ว <laughs>
อืม ค่ะ แล้วช่องทางการติดต่อกับแฟนคลับ อย่างเงี้ยค่ะพี่ปู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูทูบกับเฟซบุ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อย่างแบบเวลาไปงานไปโชว์ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเก็บภาพบรรยากาศในแต่ละโชว์ แต่ละที่ที่เราไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เป็นคลิป คลิปเล่นสดเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ยาวเลย ก็คือเอามาใส่ในนี้ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใช่ไหมคะ?
ค่ะ ที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องเวลาเราเล่นอย่างเดียวก็จะมีเก็บภาพการเดินทางนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย?
เป็นเรื่องเป็นราวไปไปนี่นะไปนั่งเครื่องไปไปถึงตรงนั้น แล้วมีคนมารับแล้วก็เล่นอะไรเงี้ย แล้ว
อืม
พอกลับมาบ้านก็มานั่งตัดต่อแล้วก็โพสให้เพื่อนๆดู
อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่ปูนะคะฝากถึงผลงานนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามค่ะว่า แฟน ๆ เนี่ยจะสามารถเข้าไปติดตามพี่ปูได้ทางไหนบ้างค่ะ
ก็ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ ดีเจนาคาเดีย แล้วก็นาคาเดีย สองเพจนะคะแล้วก็จะ
ค่ะ
YouTube ก็คือ youtube dot com slash nakadia สองพันแปด นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ ใครที่เป็นแฟนเพลงนะคะ หรือว่าใครที่ชอบเพลงแนว techno tech-House อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปฟังได้ ใครยังไม่เคยไปฟังผลงานของพี่ปูเลย ก็สามารถเข้าไปอัปเดตได้ แล้วคุณจะชอบ นี่ เข้าไปใน YouTube ก็จะมีบรรยากาศสดๆ อย่างไปอีบิซ่าไปอะไร
ก็ได้
คือมีเยอะมากๆเลย
อืม
ไปทุกที่จริงๆ ถ้าใครเข้าไปดูนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และแน่นอน <laughs> พี่ปูมาถึงขนาดนี้มาจากบาหลีบินมาแบบโหหลายประเทศมากกว่าจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยนะคะ
<laughs>
เป็นดีเจแนวหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นดีเจระดับโลกต้องมาโชว์พิเศษให้กับรายการมาโชว์คลิปสักหน่อยนะคะโอเค
ค่ะเอาสักหน่อย
เอาสักหน่อยเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่ปูนะคะ เล่นปิดเบรกให้เราฟังส่วนช่วงหน้านะคะ มาแชร์คลิปก็รออยู่เหมือนเช่นเคยค่ะ